สื่อใหญ่เขมรจีน แฉเอง รัฐบาลไทยเร่งเจรจาพื้นที่ทับซ้อนเกาะกูด สอดรับคำพูดทักษิณซ้ำบิดเบือนพระบรมราชโองการรัชกาลที่ เก้า สื่อใหญ่ของกัมพูชาและจีนออกมาเคลื่อนไหวพร้อมกับแฉลั่น รัฐบาลไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายเร่งรีบแบ่งผลประโยชน์เกาะกูด เปิดพระบรมราชโองการในรัชกาลที่ เก้า ชัดเจนเกาะกูดเกาะกงและทรัพยากรทั้งหมดเป็นของราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ สื่อใหญ่ของกัมพูชาและจีน อย่างกัมพูชาเดลี่ คแมร์ไทม์ แล้วก็ South China Morning Post นะคะ ได้ลงข่าวตรงกันเลยค่ะว่ารัฐบาลไทยเป็นฝ่ายเร่งรีบเจรจาพื้นที่ทางทะเลระหว่างไทยและกัมพูชาในอ่าวไทยค่ะ ซึ่งก็ตรงกับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบเจ็ด ค่ะ นายทักษิณชินวัตรได้เคยพูดเอาไว้ในงานแสดงวิสัยทัศน์บอกว่าเขตทับซ้อนทางทะเล เขตทับซ้อนตรงนั้นถ้ามีทรัพยากรอยู่ก็ถือว่าแบ่งกันคนละ ห้าสิบ เหมือนสิ่งที่เราทำกับมาเลเซียมาแล้ว อันนี้ก็เป็นหลักที่คงต้องเร่งทำ เพราะไม่อย่างนั้นน้ำมันแก๊สที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกสักไม่เกิน ยี่สิบ ปีก็ใช้ไม่ได้แล้ว โดยอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะคะ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะว่าการกระทำเช่นนี้ย่อมเสี่ยงเป็นการยกพื้นที่ทางทะเลของไทยให้กลายไปเป็นพื้นที่ทับซ้อนของไทยกัมพูชา ผลก็คือเราแทบไม่ได้อะไร พลังงานที่จะตกอยู่กับผู้รับสัมปทานเดิม คือยกให้เชฟรอนของสหรัฐอเมริกาที่ได้รับสัญญาสัมปทานที่ไทยเสียเปรียบเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน โดยที่ฝ่ายไทยไม่ได้เงื่อนไขการยกเลิกสัญญาจนถึงวันนี้ โดยในขณะที่ดอลลาร์สหรัฐกำลังเสื่อมถอยค่ะ และในขณะที่บริกกำลังสถาปนาสกุลเงินของโลกใหม่ก็ยอมเท่ากับไทยประกาศให้แหล่งปิโตรเลียมขนาดใหญ่ของโลกตรึงอยู่กับเงินดอลลาร์หรือปิโตรดอลลาร์ไปโดยปริยาย ดังนั้นประเทศไทยจะไม่ได้อะไรอย่างที่กล่าวอ้างประชาชนไม่ได้อะไรเรื่องค่าไฟฟ้า เพราะปัจจุบันปัญหาที่แท้จริงก็คือโรงไฟฟ้าเราก็ผลิตล้นเกินจนค่าไฟแพงมหาศาล แหล่งปิโตรเลียมราคาขายให้กับประชาชนก็อิงราคาตลาดโลก ก๊าซธรรมชาติผ่านโรงแยกก๊าซก็จะมอบให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเลียมก่อนประชาชน มีแต่สหรัฐอเมริกาจะอาศัยสิทธิ์ให้มีกองกำลังเข้ามาคุ้มครองแหล่งปิโตรเลียมในอ่าวไทย เหมือนกับที่จีนเข้ามาคุ้มครองท่อก๊าซธรรมชาติในเมียนมา การใช้นโยบายต่างประเทศเช่นนี้จึงเป็นการชักศึกเข้าบ้านในสถานการณ์เปราะบางอ่อนไหวในทางภูมิรัฐศาสตร์ จะมาอ้างไม่ได้ว่าเป็นการเจรจาร่วมเรื่องพลังงานอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับเขตแดน คำถามก็คือ แล้วแหล่งพลังงานที่เคยเป็นของไทยแท้ๆ ผู้รับสัมปทานหรือแบ่งปันผลผลิตจะเป็นการเซ็นสัญญากับชาติใด ถ้าเป็นของไทย ก็ต้องเซ็นกับรัฐบาลไทยเท่านั้น ถ้ายอมรับว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนก็ต้องเซ็นลงนามสองประเทศ การกระทำเช่นนี้ก็เลยย่อมเท่ากับยกทรัพยากรของไทยในประเทศไทยให้กลายไปเป็นของทั้งสองประเทศ เป็นการสละทะเลอาณาเขตของไทย ทั้งๆที่กัมพูชาขีดเส้นทางทะเลอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายสากล คร่อมเกาะกูดประเทศไทยกองทัพเรือและประชาชนชาวไทยจะยอมได้อย่างไร นอกจากนี้นะคะ หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ มีพระบรมราชโองการในสมัยรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทยนะคะ โดยยึดเอามูลฐานแห่งบทบัญญัติของอนุสัญญาว่าด้วยทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่องที่กระทำณกรุงเจนีวา ลงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะโดยการลากเส้นจากหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ของไทยออกมาแบ่งครึ่งมุมระหว่างเกาะกูดและเกาะกงตามบทบัญญัติแห่งกรุงเจนีวาว่าด้วยไหล่ทวีปคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งรับรองโดยอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ดังนั้นพื้นที่ทะเลอาณาเขตพื้นที่ทะเลต่อเนื่องและพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะฝั่งอ่าวไทยรวมพื้นที่ สองแสนสองพันหกร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ ตารางกิโลเมตรค่ะ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบแปด ไร่ค่ะ รวมทั้งทรัพยากรทั้งหมดในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจึงย่อมเป็นของราชอาณาจักรไทยที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและก็ชีวิตของบรรพบุรุษไทย รวมทั้งแลกด้วยแผ่นดินไทยจำนวนมหาศาลตั้งแต่สมัยยุคของรัชกาลที่ ห้า ไม่ใช่เอาไปบิดเบือนพระบรมราชโองการตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ เก้า ให้กลายไปเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชา เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ในเรื่องพลังงานอย่างไม่ถูกต้อง และไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศไทยและประชาชนชาวไทยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ